สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ObrovePaw นะครับ วันนี้เราจะมาดูก่อนเล่น Akshan กันนะ แล้วก็มาดู skill ต่างๆของ Akshan นะครับ ว่าเป็นอย่างไรสำหรับ Assassin ที่มีความเป็น Assassin ตัวนี้นะ ซึ่งเอาไปเล่นเลนกลางแล้วก็เลนมังกรได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดู skill กันเลย ซึ่งเราเอาคลิปมาจาก Screen Spotlight นะครับ ก็เอาไปดูกันได้นะ เดี๋ยวติดลิงก์ไว้ให้ เริ่มกันที่ Passive นะครับ นั่นก็คือ Dirty Fighting เมื่อ Akshan ยิงศัตรูครบ สาม ครั้งนะครับ มันจะระเบิด stack ออกมาสร้างความเสียหายเพิ่มเติม และก็ถ้าเป็นแชมเปี้ยนนะครับ มันจะทำให้ Akshan ได้รับเกราะเพิ่มมากขึ้น อีกความสามารถหนึ่งนั่นก็คือถ้า Akshan ยืนนิ่งๆนะครับ มันจะยิงกระสุนไป สอง นัด โดยที่นัดที่ สอง มันจะเบาลง ซึ่งจะทำให้เราตี stack แตกเนี่ยง่ายขึ้นนะ แล้วก็อีกความสามารถหนึ่งนั่นก็คือถ้ายิงแล้ววิ่ง kite อย่างเงี้ย มันจะทำให้ Akshan เนี่ยได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเอง ก็ปรับเอาไปใช้ตามสถานการณ์นะว่าเราอยากจะยิงรัวหรือว่าอยากจะวิ่ง kite เขา ต่อไป skill แรกนะครับ คือการปาบูมแมลงไปแล้วก็กลับนะ สร้างความเสียหายและทำการเก็บ stack passive ให้ Akshan นะ และเมื่อปาโดนศัตรูนะครับ Akshan จะได้รับความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มมากขึ้น ต่อไปเป็น skill สองนะครับ เป็น skill ที่มี passive แล้วก็ active นะ เดี๋ยวเรามาฟัง active กันก่อนนะ นั่นก็คือเมื่อมีศัตรูนะครับฆ่าเพื่อนเราเนี่ยมันจะติดสัญลักษณ์นะ แล้วก็ถ้าเราฆ่าตัวที่มีสัญลักษณ์เนี่ยได้ จะทำให้เราได้ตังค์เพิ่มขึ้นนะ แล้วก็ทำการฟื้นเพื่อนนะ ให้เกิดเร็วขึ้นนะครับ ใน พี ซี นี่คือเกิดทันทีนะ แต่ว่าใน Wild Rift เนี่ยมันจะทำการเร่งให้เกิดไวขึ้นเฉยๆนะ ในส่วนของ Active นะครับ นั่นก็คือเมื่อกดใช้นะ Akshan จะหายตัวระยะเวลาหนึ่ง และเขาสามารถหายตัวได้ต่อเนื่องนะ เมื่อเขาอยู่ใกล้ชิดกับกำแพงนะ หรือคือต่างๆ skill ที่สามนะเป็น skill Mobility สุดเท่นะ นั่นก็คือ Heroic Swing Akshan นะครับจะทำการ Akshan นะครับจะ hook กำแพงนะ แล้วก็เหวี่ยงตัวไปรอบๆกำแพงนะ พร้อมกับยิงศัตรู และก็สามารถติด Passive ได้ด้วยนะ และเมื่อ Akshan ฆ่าศัตรูได้นะ skill นี้จะ reset cooldown ทันทีเลย โคตรเท่อะบอกเลยถ้าได้พริ้วนะ
อืม
เท่จัดๆ ต่อไป Ultimate นะครับ Akshan นะครับจะทำการซูมศัตรูนะ แล้วก็รวบรวมพลังในการยิงนะครับ แล้วก็ปล่อยออกไปนะครับ ทั้งหมด หก นัดนะ ทำให้ Akshan เนี่ยได้ติด passive ด้วยนะ ก็คือเด้งได้ถึง สอง ครั้งเลย และระหว่างใช้ skill ulti เนี่ย เขาสามารถที่จะใช้ skill สามนะครับ เหวี่ยงตัวเองไปรอบๆ เพื่อที่เคลื่อนที่ได้ด้วยนะ โคตรเท่ไปเลยล่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดของ skill Akshan นะครับ อย่างที่เราเห็นเลยนะครับ Akshan เนี่ยเป็นตัวที่ เอ ดี ที่มีความเป็น Assassin สูงมากเลยนะ ทั้งพลิ้วไหวทั้งหายตัวแล้วมี ulti ที่จบชีวิตศัตรูได้ด้วยนะ โคตรเท่ไปเลยล่ะ เดี๋ยวเรามาดู gameplay คร่าวๆที่เขาเอามาให้ดูกันนะ ใน gameplay ของ Akshan ฟิว Akshan ได้หายตัวนะครับ แล้วก็ยิงไปครับปามุมแมลงเพื่อที่จะเคลื่อนที่เร็วขึ้น แล้วก็ยิงใครไปเรื่อยๆนะ จังหวะนี้จะเป็น Akshan ที่หายตัวไปด้านหลังนะครับ เพื่อทำการ gank อันนี้นะครับ Akshan ใช้ skill hook ของเขาแล้วก็ได้ kill มาอย่างสวยงามนะ ก็เท่ไปเลยล่ะ อันนี้ครับก็พยายามที่จะหามุมใครนะ พร้อมกับกด ulti แล้วก็ยิงเขาจนตายไปนั่นเอง แล้วก็ชุบชีวิตเพื่อนเราขึ้นมา อันนี้นะ ให้ดูกันว่าเนี่ยสามารถใช้ skill สามพร้อมกับ ulti ได้ โคตรเท่ไปเลย นี่คือทั้งหมดของ Akshan นะครับสำหรับตัวใหม่ที่กำลังจะเข้ามาในวันที่ ยี่สิบแปด นะ ก็ต้องรอดูกันนะว่ามันน่าเล่นสนุกขนาดไหนนะ แล้วก็เล่นยากขนาดไหนด้วย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ
We lose.